สามัญประจำบ้าน ตอน เรื่องนิ้วซ้นน่าสนใจ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมรีดไขมันแล้วค่ะ
ได้ฮะ ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวมา warm ก่อนนะฮะ ต่อยซ้ายครับ แยบ แยบอีกครั้งนะ แล้วก็ซ้ายขวา ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
แล้วก็หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ใช่ฮะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
แค่นี้เก่งแล้วฮะ พร้อมต่อยยังฮะ
พร้อมแล้วค่ะ ใส่นมเลยค่ะ
โอเคฮะ นี่ฮะ
พร้อมแล้วค่ะเทรนเนอร์
โอเคฮะ มาฮะ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
อ่ะ
สามแป๊บนึงนะคะ ขอเอานมออกได้ไหมคะ คือรู้สึกว่ามันไม่รู้น้ำหนักกำมือเลยอะค่ะ
อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ
มาค่ะ
โอเคฮะ มา เป็นไรอะฮะ
แป๊บนึงนะคะนิ้วนิ้วซ้นค่ะ นิ้วซ้น
รู้วิธีแก้ครับผม จะต้องนวดเบาๆ
นวดเหรอ
ใช่ฮะ
แก้ไขผิดๆแบบเนี้ย ขอฮุกสักทีเถอะค่ะ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
ขอโทษนะคะโป้รุนแรงไปหน่อย
ครับผม วันนี้โป้เข้าใจได้เลยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณพยาบาลคะ แล้วแบบนี้หนูควรทำยังไงกับนิ้วหนูดีอะคะ
นิ้วซ้นเนี่ยนะคะ มีวิธีการจัดการดังต่อไปนี้ค่ะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ ใช้น้ำแข็งประคบ ต้องรีบเอาน้ำแข็งมาประคบทันทีเลยนะคะ เพราะว่านิ้วซ้นเนี่ยก็หมายความว่ามีเลือดออกในข้อ การใช้น้ำแข็งประคบก็จะทำให้เลือดหยุดเร็วมากขึ้น หลังจากนั้นแล้วเนี่ยใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของมือข้างที่ไม่ซ้น จับบริเวณที่ต่ำกว่าที่ซ้นนะคะ ดึงค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีค้างไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อย ทำอย่างนี้ค่ะ ห้าถึงสิบ ครั้ง วันหนึ่งเนี่ยทำสักสองรอบ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เอาน้ำอุ่นมาประคบแทน เพื่อที่จะให้โลหิตเนี่ยไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้น กล้ามเนื้อคลายตัวมากขึ้น สุดท้ายเลยนะคะ เพื่อลดการเคลื่อนไหวของนิ้วที่ซ้น เราก็เอานิ้วข้างๆเนี่ยมาประกบกัน แล้วก็พันเหมือนดามอะค่ะ
อ๋อเหมือนดามไว้
เพื่อลดการเคลื่อนไหวของนิ้วที่ซ้น
อืม
สุดท้ายนะคะ พักการใช้มือ ไปสักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์
โห อย่างนี้หนูก็อดรีดไขมันเลยอะสิคะ
ค่ะ แต่เบลควรจะงดอาหารมากกว่านะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว ทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าดูรายการ
สามัญประจำบ้าน